โอเคสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราได้เกม One Punch Man ครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาสุ่มรหัสนะครับในเว็บ Minimal Shop นะครับก็เป็นเว็บสุ่มรหัส One Punch Man นะครับก็มีทั้งซื้อมีทั้งสุ่มนะครับแล้ววันนี้ครับเราจะมาสุ่มกันให้ดูนะครับว่าเราจะเสียเงินไปเท่าไหร่ในการสุ่มรหัสในรอบนี้นะครับจะหมดตูดหรือจะเจ๊งหรือจะดวงดีเราไปดูกันดีกว่า ก็ใครอยากลองไปสุ่มก็ไปสุ่มได้ใครอยากสนใจหารหัสเล่นไปซื้อก็ไปซื้อได้นะครับก็ขอบคุณเข้ามาฝากกด subscribe ช่องผมแบบนี้ช่วยด้วยกับจะเฮ้ยช่องผมนิดนึงนะครับแล้วก็ขอไลค์นิดนึงนะเอ้ยเดี๋ยวช่วงนี้ขอไลค์บ่อยนิดนึงก็ไปดูกันคลิปเลยดีกว่าว่าเราจะใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับในการสุ่มรหัสไป
สำหรับคนที่มีเศษตังค์นะครับหรือว่าอยากสุ่ม ID เกม One Punch Man หรือว่าแบบอยากจะมาลุ้นเล่นๆขำๆเนี่ยอยากสุ่มจริงจังก็ได้นะ <laughs> ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะครับเว็บ Minimal Shop นะครับเข้ามาในเว็บที่ทิ้งไว้แล้วก็กดเข้ามาที่ซื้อสินค้าตรงนี้นะครับหลังจากเข้ามาเนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามี ID ให้สุ่มตอนนี้มีอยู่3 ID นะครับซึ่ง ID แรกออกไปแล้วนะครับบอกเลยว่าออกไปภายในประมาณ10 นาทีอ่ะคือแบบลงปุ๊บออกเลยแถมฟรีด้วยนะครับอันนี้ <laughs> คือแบบออกไวมากนะครับผมลงไว้ rate เท่ากันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันอยู่มา 1 วันละแต่ว่าอันเนี้ยออกโคตรไว10 นาทีออกแสดงว่าคนที่ได้รหัสเนี่ยคือมันต้องดวงดีมากๆนะครับเขาถึงเลยได้ไปงงๆผมโคตรงงเลยแบบลงปุ๊บ10 นาทีออกแบบ what แล้วก็มีอันนึงเป็นเมียซากาศนะครับก็ ID อาจจะมาลงเรื่อยๆให้มาสุ่มกันได้นะสำหรับใครได้ไปก็อย่าลืมมาเม้นได้ล่างด้วยนะครับโอเคอย่างนี้กันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนะครับสุ่มฟรีได้คนละ1ครั้งโดยการเงื่อนไขในการที่ทักข้อความมานะครับทักข้อความมาว่าผมกดไลค์แล้วนะครับอะไรมาหลักฐานมาด้วยนะครับแคปกดติดตามมาด้วยนะครับแล้วผมก็จะให้โค้ดทุกคนไปกรอกในเว็บนะครับคนละ1โค้ดนะครับโดยที่วิธีการกรอกโค้ดเนี่ยทุกคนเข้ามาที่หน้าเว็บนะครับแล้วก็กดคำว่ากรอกโค้ดนะครับด้านบนนี้เลยแล้วก็ใส่โค้ดนะครับที่ผมให้ไปนะครับสุ่มได้รอบนึงจะสุ่ม ID ไหนก็ได้ครับแล้วแต่ครับสุ่มได้ฟรีรอบนึงนะครับส่วนวิธีการเช็คนะครับว่าตัวเองได้รหัสหรือเปล่าเนี่ยให้เข้ามาดูที่ขวาบนนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วกดคำว่าการสั่งซื้อนะครับตรงนี้ถ้าได้ตรงนี้ก็จะโชว์เป็นรหัสครับแต่ถ้าไม่ได้ก็จะเขียนว่าไม่ได้รับรางวัลอย่างนี้นะครับก็เลยนี้อาจจะมี ID มาขายด้วยครับสำหรับใครที่อยากฝากขายก็สามารถทักเพจ N037 มาได้นะครับว่ามี ID อยากฝากขายผมไม่คิดค่าอะไรเพิ่มนะครับก็อยากมาฝากขายแล้วก็มาฝากขายได้นะครับผมตอนนี้ยังไม่คิดนะแต่ว่าในอนาคตไม่แน่นะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเว็บของ Minimal Shop แล้วนะครับอย่างที่บอกครับใครที่อยากผสมสมัครบัญชีแล้วก็เติมเงินเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เติมเงินมา1,500 บาทเลยนะครับมาดูได้ว่า 1,500 บาทจะพอไหมนะครับกับการสุ่ม ID นะครับ ผมสนใจเป็นID ไหนวะ ID นี้นะครับ ซึ่งจริงเว็บนี้เริ่มต้นสุ่ม 10 บาทนะครับ แต่ว่าก็15 เลยนะครับ พอดีอยากได้ ID ดีนะครับ เป็น ID เซิร์ฟเวอร์527 นะครับ แล้วก็มี UR แล้วก็ด้วยนะครับ พลังระดับ 31 นะครับ คือก็top นั่นแหละนะครับ 15 บาทนะครับเราอาจจะได้ 15 บาทก็ได้ <laughs> จะบอกว่าคลิปนี้ไม่มีตรงไม่มีเตรียมอะไรครับถือว่าดวงล้วนๆถ้าเห็นผมได้ก่อนแบบว่าก่อนราคาเต็มมันก็ถือว่าผมดวงแล้ว แต่ถ้าผมไม่ได้ก็คือจะไม่ได้ให้โชว์ออกคลิปไปเลยนะครับ ก็นั่นแหละก็จะมีทั้งสุ่มและซื้อนะครับใครที่อยากจะมาลุ้นดวงก็ 15 บาทครับลองมาลุ้นดวงได้ก็จะบอกไว้ตลอดนะครับว่าการสุ่ม ID เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับจะขึ้นเป็นคำเตือนไว้ก่อนนะครับว่าการสุ่ม ID นะครับขึ้นอยู่กับดวงสุ่มอย่างพอดีนะครับก็ถือว่าแบบไปสุ่มเล่นๆแบบว่ามีงบเหลืออะไรมาสุ่มเล่นๆดีกว่าแต่ว่าถ้ามีงบจริงๆอ่ะผมแนะนำให้มาซื้อดีกว่าเพราะว่าซื้อคุ้มกว่านะครับID ที่ผมจะสุ่มนะครับราคามันอยู่ที่ ID ที่ผมจะสุ่มนะครับเป็น ID นี้นะครับราคา 1,000 บาท แต่ผมไม่ได้มาซื้อนะอันนี้คืองบผมเนี่ย1,500เนี่ยคือผมสามารถซื้อได้เลยแต่วันนี้ผมจะมาสุ่มให้ดูนะครับว่าถ้ากูเกลือเนี่ยเว็บนี้ก็เกลือถ้ากูไม่เกลือเว็บนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับเพราะว่า เว็บนี้ก็มีหลายๆคนที่สุ่มไปแล้วก็ออกแล้วก็มีสุ่มไปแบบไม่ออกก็มีนะครับก็ระวังระวังกันด้วยละกันนะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงแนะนำมาซื้อดีกว่าแต่คุ้มที่สุดแล้วนะครับซื้อดีกว่าเก็บเงินนิดหน่อยนะครับแล้วแต่คนนะครับถ้าจะสุ่มก็สุ่มอย่างพอมานะเพราะว่าคนได้มันมีแค่คนเดียวครับส่วนคนเกลือต้องมีหลายคนแน่นอนครับเพราะว่านั่นแหละสุ่มก็คือสุ่มนะมันอาจจะเป็นผู้โชคดีได้หรือว่าเป็นผู้ที่ไม่โชคดีได้เหมือนกันนะครับผมเตือนไว้อย่างนี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆถ้าใครสนใจจริงมาซื้อเลยนะครับจะบอกว่าเว็บนี้ ID ออกทุกวันนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นเพจของผมเองนะครับเพจ N037 นะครับ ID ที่ออกก็จะมาลงในเพจนี้นะครับนี่ครับ3นาทีก็เพิ่งออกไปนะครับ รหัสนี้รหัสตึงด้วยนะครับก็มีทั้งซื้อมีทั้งขายมีทั้งสุ่มนะครับซื้อได้จริงแล้วก็รหัสเข้าได้จริงแต่ถ้ารหัสเข้าไม่ได้แจ้งมาในเพจนะครับเดี๋ยวจะมีแอดมินมาตอบให้แต่อาจจะช้าหน่อยแล้วกันครับรอบละ15 บาทถ้าเราสุ่ม10 รอบเลยก็150 บาทนะครับก็มาลองดูซิว่า150 บาทเราจะได้เลยหรือเปล่านะครับอันนี้ฮะอันนี้นะมาสั่งซื้อตอนนี้ครับเราก็ใส่ไปเลย15 อันนะครับก็150 บาทนะครับเรามีอยู่1,500โอ้ชิวๆ1,500ชิวๆแต่กูก็มีโอกาสที่จะเกินเยอะอยู่เหมือนกันนะ150 บาทผมสั่งซื้อเลยซื้อเลยครับทุกคนซื้อสำเร็จ โอ้โห ตื้อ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 อันนี้ก็คือใครที่แบบว่าไม่มีเงินเหลือจริงๆหรือว่าแบบไม่อยากมาสุ่มแบบเสียตังค์จริงแนะนำเก็บตังค์ซื้อนะครับเพราะว่า ID ราคาหลักร้อยก็มีนะครับไม่ต้องแบบว่ารหัสเทพขนาดนี้ก็ได้นะครับ <laughs> ทุกคนจะบอกว่าผมเตรียมนะผมไม่เตรียมนะครับดีรอบนี้300รอบนี้300นะ300รหัสนี้มีราคา1,000นะถ้าผมเกิน1,000นี่คือเกลือนะมา300อ้าวซื้อยังอ้าวค้างซื้อเลยชิบหายแล้วค้างอย่าบอกเลยว่ามันจะเด้งสองรอบโอ้โหเรียบร้อยผมไป450นะครับเดี๋ยวดูที่ว่าจะได้หรือเปล่าครับ450เฮ้ยโอ้โหไม่ได้รับรางวัลแบบการันตีทุกคนผมเปิดไป45นี่มันล็อกหรือเปล่าเนี่ยไม่ล็อกนะครับแต่ว่าเอาจริงเห็นผมแบบสุ่มเยอะไม่ได้แบบนี้มันมีคนสุ่มได้แบบไม่เกิน10รอบก็มีนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงคนอีกที450แล้วนะครับตอนนี้เราเหลือ point แล้วเท่าไหร่800ครับทุกคนเอา30เลยไหม30นี่300เลยนะไปดิ300ไปเฮ้ยโอ้โห โอ้โหโคตรเกลือผมบอกแล้วมันไม่ได้ง่ายนะทุกคนไม่ได้ง่ายกับได้ ได้แบบง่ายๆนะครับอะไรได้แบบอันนี้ผมเกินงบไปนะทุกคนสามารถทักมาเอาการันตีได้นะครับโดยที่สมมติ ID นี้นะครับเราไปเช็คราคาอันนี้มันเข้ามาสุ่มนะครับสุ่ม15 บาทแต่ถ้าไปเช็คราคาซื้อเนี่ยราคาซื้ออยู่ที่ 1,099 บาทนะครับก็เอา 1,099 ไปหาร2นะครับเท่ากับ549นะครับก็ถ้าสุ่มเกินราคาไป550 บาทครับก็จะทักมาเอาการันตีได้นะครับไม่งงเนาะสมมติอันนี้ราคา 1,099 นะครับแต่ว่าถ้าเราสุ่มใช้เงินสุ่มไปแบบ 1,500 1,600 แล้วแต่มันไม่ออกเนี่ยสามารถแคปที่สุ่มต้องสุ่ม ID เดียวเท่านั้นนะครับแคปที่สุ่มเนี่ยมารับการันตีได้ในเพจนะครับก็แคปมาว่าเนี่ยผมสุ่มไปขนาดนี้แล้วมันยังไม่ออกเลยพี่ต้องเกินราคาไปครึ่งหนึ่งนะครับก็ง่ายๆสมมติเอาง่ายๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างง่ายๆอีกอันหนึ่งก็คือ ID ราคา600นะครับครึ่งของ600ก็คือ300ใช่ไหมครับก็เอาราคาเต็มเนี่ยไปบวก300นะครับก็คือบวกครึ่งหนึ่งก็ถ้าเกิดราคา600แต่เราสุ่มไป900 บาทละคือเราอาจจะสุ่มได้ก่อนถ้าสุ่มได้ก่อนก็เอา ID ไปครับแต่ถ้าสุ่มแบบเกลือจัดๆเลยไปถึง900 บาทแล้วยังไม่ได้สามารถทักมาเอาการันตีได้นะครับก็จะได้แบบไม่ต้องเสียดายกันเยอะนะครับอย่างน้อยนะครับโอเคก็ยังมีการันตีให้นะครับจะได้ไม่เกลือเกินไปนะครับนี่เหลือ300นะครับเราสุ่ม สุ่มทีละ10เหมือนเดิมแล้วกันนะครับออกยังออกเลยออกหน่อยโอ้โหยังไม่ออกอีกเหรอ ยังไม่ออกอีกเหรอพี่เกลือสุดๆแล้วเนี่ยตอนนี้เราเหลือ point อยู่225นะครับเรา ไป10ไปอีก150 บาทโอ้โหไม่ได้ทุกคนจะเกลืออะไรขนาดนี้คือถ้า ID ยิ่งสูงยิ่ง rate ออกยากนะครับราคาสูงยิ่ง rate ออกยากแต่ก็มีคนได้ไปเรื่อยๆนั่นแหละครับยิ่งต่ำก็ยิ่งออกง่ายครับแต่ก็มันก็มีคนไม่ได้เหมือนกันครับอย่างที่บอกเหลือ75 บาททุกคนโอ้โห3รอบสุดท้ายกูเกลือแต่ถ้าเราเกลือนะครับแต่ว่าเราสุ่มไปเกินราคาอย่างนี้นะผมสุ่มไป 1,500 นะครับแต่ว่า ID ราคามัน 1,600 นะID ราคาผมสุ่มเกินราคามานะครับที่เหลือ30 point ทุกคนโอเค เราสุ่มได้อีก2รอบนะครับไปโอ้โหเกลือนะครับอันนี้คือเกลือหมดเลยครับถือว่าเว็บผมเจ๊งนะครับรอบนี้นะครับแต่ไอคนที่มันได้เนี่ยไอคนที่มันออกในเพจเนี่ยที่มันได้ที่มันสุ่มได้นี่หมายความว่าอะไร <laughs> สุ่มก็มีคนสุ่มได้นะแต่ว่าคนแบบเป็นแบบผมก็เยอะนะครับเพราะว่า ID ราคาสูงเนี่ยมันก็จะออกยากนิดนึงนะครับแต่ก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันแต่อย่างนี้ผมสุ่มไปเกินราคาไปเยอะแล้วเราสามารถแบบทักไปในเพจได้เลยทักไปในเพจนี้นะครับ N037 ครับบอกว่าพี่ผมสุ่มไปขนาดนี้เราไม่ได้แล้วก็แคปหลักฐานมานะครับแล้วก็ทางเพจจะเอารหัสให้นะครับถือว่าเป็นการันตีให้นะครับโอเคอันนี้ผมทักไปเอารหัสหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้ยเกลือทั้งในเกมเกลือทั้งนอกเกมจริงๆเว้ยชีวิตโลกเนี่ย <laughs> โอเคครับเราก็มาสู่รหัสที่ ผมเรียกได้ว่าไปเอาการันตีมาแล้วนะครับรหัสนี้ก็เป็นรหัส ราคา 1,000 นะครับที่ค่อนข้างคุ้มนะเพราะว่าอันดับเนี่ยอันดับ50เลยนะถือว่า top อยู่ครับตอนแรกก็อันดับก็จะสูงกว่านี้ครับแต่ว่าเข้ามาเล่นก็ตามทันได้นะเพราะว่ามันอยู่ในเว็บมาสักพักหนึ่งนะครับก็ยังไม่ออกอันดับก็จะตกไปบ้างแต่ก็ยังอยู่ใน top นะครับดูตัวละครกันดีกว่าทุกคนทัตสึมากิ UR ว่ะโคตรตึงอ่ะแล้วก็เมทัลไนท์ครับตัวตึงตัวมัมตัวแม่ตัวมัน <laughs> แล้วก็มีตัวของนี่ครับโกเกตสื่อด้วยนะ SR โบดด้วยเลยครับแบบว่าเอาไป3ดาวด้วยทุกคนโอ้ก็ตึงอ่ะ3ดาวด้วยนะครับแล้วก็เติม support ไปให้แล้วด้วยนะครับรหัสนี้นะครับรหัสนี้ก็ผมไปเอาการันตีมาแต่ว่าสุดท้ายมันก็จะลงไปอยู่ในเว็บอยู่เหมือนเดิมนะอันนี้ก็มาสุ่มให้ดูนะครับก็อย่างที่บอกครับใครเตรียมงบมาแบบว่าอยากมาสุ่มก็เตรียมมา 1,500 นะครับได้การันตีแน่นอนแต่ถ้าใครอยากซื้อก็ซื้อไปเลยครับ 1,000 ผมว่าคุ้มกว่านะไม่ต้องไปสุ่มถึง 1,500 แต่ถ้า 1,500 เนี่ยเราอาจจะมีสิทธิ์ได้ก่อนแต่ก็มีสิทธิ์ไม่ได้ก่อนเหมือนกันครับอันนี้ก็จะมีแบบว่าความเสี่ยงเกิดขึ้นนะครับว่าเราจะได้ก่อนหรือมันจะได้ที่หลังแต่ว่าถ้าซื้อเลยมันก็จะล็อกตรงกลางครับเป็นแบบกลางๆนะครับแบบนี้นะพอก็เข้าใจกันง่ายๆนะครับโอเคก็ ID นี้ก็เนี่ย top 50นะครับเดี๋ยวไปหาคนตีเลยดีกว่าพลังอันนี้ก็พลังเรา6ล้านนะเพราะว่ามี SSR บวก2ตัวครับมี UR มาให้แล้วด้วยก็คงแบบว่าต้องไปลองตีหน่อยนะลองไปตีคนแบบคนได้ดูเล่นๆหน่อยละกันนะครับรหัสนี้นะครับคิดว่าเกลือมาได้นะครับ <laughs> คุ้มตรงไหนนี่กูเกลือมานี่ว่ะมานะครับโอ้โหมีทัศมากิ UR นะครับแถมมีโกเกตซื่ออีกต่างหากกันทุกคนคือแบบตึงนะแต่ว่าก็เสียไปเยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> สำหรับคนดวงเกลือนะแต่ถ้าคนไม่คนดวงไม่เกลือเนี่ยก็อาจจะได้ไวนะมันจะคุ้มอยู่จัดไป ทัศมากิโอเคครับโซนิกเราเปิดมาก่อนด้วยเอา auto ไปเลยครับ Full Shadow Barrel เข้าไปนะครับกลางหลังโอ้ยแล้วเขาใช้ตัวอะไรกันเนี่ยอันนี้มันเซิร์ฟอุ้ยอันนี้มันเซิร์ฟใหม่ด้วยครับอย่างที่บอกนะครับมันเป็นเซิร์ฟ 544 นะครับก็เลยคนก็เลยไม่ค่อยมีพวก SSR บวกกันนะครับแต่ว่ารหัสนี้คือโคตรตึงไงตายหรือเปล่าโอ้เหลือ3ตัวครับเอาละ Full Shadow Barrel ตามเข้าไปอีกรอบนะครับกับตัวโซนิกผม G4 ยังยืนอยู่ได้นะโอเค J4 Machine God Combo Slash เข้ามานะครับตามหน้าเข้ามาโดนต่างๆของตัวโซนิกนะครับไม่เข้าอ่ะเพื่อเป็นกลยุทธ์นะเปิดจะมาเริ่มจากฝั่งนู้นตามเข้ามาเหมือนกันใส่ทัศมากีผมไม่เจ็บนะครับผมจะบอกว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟใหม่นะครับอันนี้ผมแนะนำครับใครอยากซื้อมีงบ 1,000 ซื้อเลยครับหรืออยากไปสุ่มก็ได้ครับอันนี้คุ้มแน่นอนครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นเซิร์ฟ 544 นะครับซึ่งตัวละคร SSR บวกอะไรเงี้ยเขายังมีกันไม่เยอะนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้แต่เซิร์ฟแต่ตัวอ่านนี้มี UR แล้วไงแล้วแถม top อีกต่างหากคือแบบโคตรคุ้มคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วผมแนะนำเลยซื้อไปเลยนะครับสุ่มไปเลยซื้อไปเลยนะครับโอมิกาโลอีกต่างหากคือแบบนี่ไงสับไปดิพูดถึงก็สับเลยเมทัลไนท์ครับผมเปิดครับมีสายลูฮัชเชอร์ไฟเออร์ซัพพอร์ตนะครับ รักโอ้ stun ด้วยนะครับแต่ว่ามันจบแล้วแหละอนาคินโอ้รหัสโคตรตึงจริงผมบอกก่อนเพราะว่าเป็นเซิร์ฟใหม่นะมันเลยตึงนะเป็นแค่นี้แต่จริงตึงนะเว้ย มันตึงนะเว้ยโอเคฮะก็สำหรับรหัสนี้ก็เนี่ยอย่างที่บอกกันนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ครับมีโกเกสึนะครับใครชอบโกเกสึนี่ต้องมาจัดเลยนะอันนี้คือต้องมาจัดนะแล้วก็สำหรับคนนะครับที่อยากดูผมสุ่มทัตสมากินะครับในรหัสหลักแล้วก็ทำ part 2อ่ะใครอยากเห็นทัตสมากิ part 2คนแรกของโลกก็ต้องผมแล้วปะหมายถึงของเซิร์ฟแล้วกันนะของเซิร์ฟ SEA นะเพราะว่าผมทำอย่างไวอ่ะก็กลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับสำหรับคนที่อยากดูผมปั้นทัตสมากินะครับไปเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับ